สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ซุปเปอร์เซียก็ จะทำวัคซีนนกจะทำมาหลายวันแล้ว ก็ติดเรื่อง ส่วนตัว ไปหาหมอโรงพยาบาลไปฉีดวัคซีนอะไรมันติดกัน วันจันทร์วันพฤหัสก็เลยไม่สะดวกในการฉีดยาให้นกนะครับ ส่วนคนที่ฉีดเรียบร้อยแล้ว ยาที่ใช้นี่คือนี่ตัวนี้ครับ เป็นยาของ CP เขาเรียกอะไรนิวคาแวคหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ก็ใช้ทุกปีก็ไม่มีปัญหาอะไรนกนะครับใช้ยาตัวนี้ <coughs> ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก กงเคียงเพชรบุรี ครับเขาใช้ไม่หมด <coughs> ซื้อมา <coughs> ฉีดนกได้เป็นพันตัว ยามันจะเหลือ นะครับ ก็เลย แบ่งปันกันมาใช้ <coughs> ถ้าเราซื้อมาเองมันก็เสีย ใช้ไม่กี่ที เก็บจนเสียนะครับ ยาที่ใช้เนี่ย <coughs> สลิงเนี่ยเข็ม1 ซีซีนะ เรากำหนดไป ใช้3ขีดหรือ3ขีดครึ่งอะไรก็ได้ประมาณนี้ นะครับ ไม่มีปัญหา3ขีดครึ่งหรือ4ขีดได้แต่ไม่ควรต่ำกว่า3ขีด นะครับ ซีซีหนึ่ง สลิง1 ซีซีจะมี10ขีด เราใช้3ขีดครึ่งถึง4ขีดนะครับ ทีนี้จะบอกเทคนิคในการฉีดยา ที่ทำวิดีโอนี่ให้มันมีประโยชน์ด้วยนะครับ อย่างเนี้ยปลอกนะ ปลอก ครอบเข็มเนี่ย เราไปตัดนะ ไปตัดตรงปลายเนี่ย ให้ปลายเข็มมันโผล่มา ประมาณ ในอัตราส่วนที่พอเหมาะ นะครับ เวลาเราจิ้มไปคอนกเนี่ย มันจะได้มีระยะของมัน เราอาจจะบางคนมือหนักจิ้มเพลินไปจิ้มไปกระดูกข้อต่อที่คออย่างเงี้ย นะครับไปจิ้มเส้นประสาทเนี่ยนกก็ <coughs> พิการเลยนะครับบินไม่ได้เลย เดินคอเอียงคอม้วนไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไปตัดนะตัดตรงปลายเนี่ยพอตัดเสร็จเนี่ยมันก็ปลายเข็มจะโผล่มาสักแค่นี้ นะครับ เห็นไหมครับสมาชิกน่าจะ พอมองนึกภาพออกนะ ครับ ปลายเข็มโผล่มา ที่เราจะฉีด เข้าตรงไอ้หนังคอนะครับ ก่อนจากนั้นเราก็ดึงปลอกออกมาแล้วก็ มาที่ขวดยานะครับเขย่า ยาที่ก่อนใช้ต้องเขย่าทุกครั้งนะครับ <coughs> แล้วก็ดึงยาไป นะครับดันไปให้สุดก่อนให้ลมมันหมดหลอดแล้วก็ค่อยๆ โชกเอายาออกมา เข็มนี่ถ้ายาตัวนี้เข็มเล็กนี่ฉีดไม่เข้านะฉีดไม่สะดวก ต้องใช้เข็มเบอร์เขาเรียกเบอร์อะไรก็ไม่รู้นะ ค่อนข้างใหญ่นิดนึง เพราะยาตัวนี้มันเหนียวข้น ยิ่ง เราแช่ตู้เย็นมาเนี่ยออกมาตู้เย็นใหม่ๆเนี่ยมันจะข้น นะครับ เทคนิคคือปล่อยให้มัน ละลายสักพักหนึ่ง เราค่อยฉีดต้องใจเย็น นี่นกคุณเสียทำเองคนเดียวอาจจะช้าหน่อย ถ้ามีคนช่วยจับอะไรมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ พอดึงยามาได้ อัตราส่วนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอา ปลอกที่เราตัดไว้แล้วอ่ะ สวมไปแล้วก็จับนกมาฉีด เดี๋ยวตอนฉีดจะเลื่อนกล้องใหม่นะครับ ครับการฉีดนี้ต้องระวังหน่อยแล้วกันเวลาจับนกค่อยๆอย่าใจร้อน ถ้าไม่สะดวกก็ต้องให้มีคน ให้คนมาช่วยจับแต่ถ้าทำจนชำนาญแล้วคนเดียวก็ทำได้นะครับ จับนกให้อยู่ในท่าที่ว่ามัน ไม่ขัดขืนเรานะครับ แล้วก็ยกหนังคอขึ้นมานะครับ จะฉีดตัวแรกให้ชมนะครับ ครับจับนกในท่าถนัด แล้ว ดึงหนังขึ้นมานะครับ พอฉีดเสร็จก็เอามือขยี้ พอถอนเข็มเราเอามือขยี้หน่อยขยี้ ไอ้รูเข็มที่ยาเดินนะครับ ยาจะแตกกระจาย ถ้าเราไม่ขยี้นี่ยาจะเป็นก้อน เป็นไตแข็งๆ ก็เคยเจอกันมาเยอะแล้วไอ้ลักษณะนี้นะครับ เป็นไตแข็งเลย นะครับ ขยี้ซะหน่อย ให้ยามันแตกๆนะครับค่อยๆทำไปทีละตัว ทำแบบนี้ทีละตัวนะครับ นกเสียจะใช้เวลาเยอะหน่อยเพราะว่าทำคนเดียวนะครับ ทำคนเดียวด้วยความระมัดระวัง ต้องดูให้ดีนะยาบางทีมัน หลอกตาเราต้องให้ยานี่ เต็ม3 ขีดจริงๆนะครับไม่ใช่ว่ามีฟองอากาศซ่อนอยู่ นะครับ มันขึ้นอยู่ที่ความชำนาญนะครับอันนี้ ต้องดูกัน นะครับ มันจะใช้ตรงที่สวมปลอกนี่แหละนะครับ สวมปลอกทีละตัวนี่แหละ สำคัญระวังอย่าให้มันดิ้น เจ็บนิดหน่อย ครับ2 ตัวผ่านไป ครับ แล้วก็เติมยา ถ้าเขาใช้เครื่องฉีดเนี่ยมันมีเครื่องยิง อันนี้จะไวสำหรับฉีดพวกไก่ ในฟาร์ม พวกนี้เขามีความเร็วในการทำงาน นะครับ พวกมืออาชีพ นี่เราเป็นสัตวแพทย์สมัครเล่นก็ต้องช้าหน่อย คงใช้เวลานาน จับด้วยอะไรด้วยนะครับ ถ้ามีคนจับนกให้มันจะไว ก็อย่าลืมนะครับว่า ฉีดแล้วขยี้แผลด้วย ขยี้รูเข็มด้วย ครับก็ เพิ่งฉีดได้3ตัวเห็นไหมครับ รอคิวกันอีกยาว ก็เอาชมกันแค่นี้พอนะครับก็รู้หลักการฉีด บ้างแล้วนะครับ ว่าอะไรข้อควรระวังคืออะไรนะครับ สำคัญที่สุดอย่าให้เข็มไปจิ้มกระดูกคอมันนะนกพิการ นะครับ โอเคนะครับ